ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจหมดไฟไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลย ฟังให้จบครับ เพราะปัญหาครับมันอาจไม่ใช่ตัวตนครับ แต่มันเป็นเพราะคุณไม่มีระบบในการใช้ชีวิต ในปี 2001 ครับมีการทดลองจริงกับคน 248 คนครับเพื่อหาวิธีทำให้คนนั้นมีนิสัยในการออกกำลังกายได้สำเร็จ นักวิจัยครับแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มควบคุม แค่ถามว่าคุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน กลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มแรงจูงใจ ให้อ่านข้อดีของการออกกำลังกาย ช่วยลดโรคอะไรได้บ้าง ลดความเสี่ยงอะไรได้บ้าง ส่วนกลุ่มที่ 3 ครับ กลุ่มมีเป้าหมาย นอกจากได้ข้อมูลเหมือนกลุ่มที่ 2 แล้ว แต่ยังเขียนว่าจะออกกำลังกายวันไหน เวลาไหน ที่ไหน ผลลัพธ์คือกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 ครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เท่ากับ 35-38% แต่กลุ่มที่ 3 ครับทำได้ถึง 91% เลยทำไมถึงต่างกันขนาดนี้ เพราะแรงจูงใจครับอาจช่วยให้คุณเริ่มได้ แต่ระบบครับจะทำให้คุณนั้นทำต่อได้เรื่อยๆครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนนิสัยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องออกกำลังกาย ตื่นเช้าหรือเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เริ่มจากเขียนตารางครับและลงมือทำแบบมีระบบ คุณมีนิสัยที่อยากเปลี่ยนไหมพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ครับ แล้วเราจะช่วยกันสร้างระบบครับไปด้วยกันกดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้วิธีเปลี่ยนชีวิตจากระบบเล็กๆ แบบนี้ครับ